สวัสดีครับ วันนี้ มาสาธิต การเขียนโปรแกรมกับ BPL BPL คืออะไรแตกต่างจาก ดี แอล แอล ยังไง ก็คล้ายๆกันเหมือนกัน ศึกษาอ่านเอาเอง <laughs> ไปแบบไวๆนะครับ มาสร้าง New Project ก่อน นะครับ สร้าง New Project ก่อนนะ กำหนดก่อน นะครับ ฟอร์มสอง จริงๆมันคือฟอร์มหนึ่ง ฟอร์มหนึ่ง แสดงกลางจอ save project ก่อนเลยอย่างแรก save ไว้ที่ไหนนะครับ BPL หนึ่ง การทำงานกับ BPL นี่มีหลายแบบนะครับ มีหลายขั้นตอน นี่คือพื้นฐานก่อน ตอนที่หนึ่ง พื้นฐาน นะครับ เป็นโปรเจกต์หนึ่ง ทดสอบ run ดู ก็ไม่มีอะไร เหมือนการเขียนโปรแกรมทั่วไป นะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ BPL มันอยู่ตรงไหนอะ แพ็กเกจมันอยู่ตรงไหน นะครับ เริ่มจากที่ Project Manager นะครับ บางคนอาจจะคุ้นเคย บางคนอาจจะไม่คุ้นเคย เมื่อก่อนผมก็ไม่คุ้นเคย เดี๋ยวนี้ต้องคุ้นเคยแล้วครับ โปรเจกต์นะครับ เริ่มจากที่ Project Group นะครับ คลิกขวา Add New Project นะครับ เลือกอะไร เลือกแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจ แพ็กเกจก็คือกล่องนะ กล่องเอาไว้ใส่อะไรดีนะครับ กล่องเอาไว้ใส่อะไรดี ตอนนี้เราก็ทำงานกับแพ็กเกจ ดังนั้นมาลองสร้างฟอร์ม สิ่งที่แพ็กเกจจะใส่เข้าไปนี่ใส่ได้เยอะแยะหลายอย่างนะครับ แต่ที่เราควรจะใส่ออกไปก็คือฟอร์มนี่แหละ นะครับ มีคำเตือน ตอบ yes เข้าไปนะครับ ได้ฟอร์มสองมาละ นะ ลองกำหนดให้เกิดความแตกต่าง ใส่สีลงไป นะครับ เปลี่ยนแคปชั่นนิดนึง call form BPL นะครับ อันนี้เป็นฟอร์มสอง แน่นอน save save เมื่อกี้ save ไว้ที่ test BPL หนึ่ง save ชื่อแพ็กเกจ ชื่อกรุ๊ป กรุ๊ปหนึ่ง กรุ๊ปหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อย แล้ว โปรแกรมหลักจะเรียก โปรแกรมหลักจะเรียกแพ็กเกจได้ไง ฟอร์มอยู่ในแพ็กเกจได้ไง อันนี้เรียกแบบดื้อๆก่อนนะ ดื้อๆเลย ดื้อๆเลย แบบมั่วๆ ดื้อๆ ไม่มั่วนะ ดื้อๆ ก็คือเหมือนแบบ เรียกทั่วไปอะ ฟอร์มทั่วไป เหมือนที่เราเคยเรียกกัน เรียก show modal นะครับ show modal ฟอร์มสอง เขียน เขียนกันไป รายละเอียดปลีกย่อยของเรื่องพวกนี้ไม่ไม่อธิบายนะครับ ถือว่ารู้แล้ว นะครับ อันนี้ก็คือ พื้นฐาน เรียกกันแบบดื้อๆพื้นฐานเลย run เปี้ยง error แน่ ไม่ต้อง run use เลย รู้อยู่ว่า unit สอง ลอง run ดู ปั๊บ โผล่มาแล้วกดปุ่มดูเนี่ย ฟอร์มที่มาจาก BPL ใช่ไหมสีฟ้า ใช่แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วง่ายๆ ง่ายไปเปล่า กลับมาโปรเจกต์แพ็กเกจหนึ่งอีกทีหนึ่งมาดูนะครับ มาดูเรื่องฟอร์มวันนี้ลองสร้างฟอร์ม เติมอีกนิดนึง ฟอร์มสาม มาแต่งใส่สีสันนิดหน่อย นะครับเปลี่ยนแคปชั่น แคปชั่น save ไป มาดูที่โปรเจกต์โปรเจกต์หลักนะครับ ดูลองดูใน source code ก่อน จะเห็นว่า มัน use แค่ unit หนึ่งนะครับ แต่สามารถเรียก เรียกข้ามมา เรียกข้าม เรียกไม่ใช่ข้าม เพราะอันนี้มันคืออยู่ใน exe ของมันอยู่แล้ว ก็คือเรียกฟอร์มจาก แพ็กเกจหนึ่งนะครับ BPL แพ็กเกจหนึ่ง ได้เลย เพียงแค่ use นะครับ เพียงแค่ use นะครับ ก็ลองเรียกอีกฟอร์มหนึ่ง นะ ฟอร์มสาม เขียนเหมือนกันเป๊ะ นะด้วยความ ขี้เกียจนิดหน่อย ก๊อปเปลี่ยน ง่ายๆ run ดู เป้ง error เพราะเพราะไม่ได้ use ไงครับ ก็ use ไป unit สาม run เหมือนเดิม เปี้ยงสอง สาม เนี่ย สำเร็จเสร็จสิ้นไปง่ายๆ เสร็จแล้วครับ มาดูผลลัพธ์ ที่เราสร้างไว้นะครับ ตอนนี้ BPL เนี่ย สิบเอ็ด เมก BPL เนี่ย มันก็อยู่รวมอยู่ใน ในโปรแกรมนี้แหละ เราจะมาทำการ แยก ระหว่าง BPL กับโปรแกรมหลักนะครับ ออกจากกันทำยังไง มาที่แพ็กเกจหนึ่งก่อนเลย โปรเจกต์ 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 ก็ไม่มีอะไรในแพ็กเกจ ก็มาดูที่นี่ตรงนี้ Delphi Compiler มาดูที่แพ็กเกจ Output นะครับ ก็ให้มันไปออกที่เดียวกับ exe อยู่ ก็คือเนี่ย ใน debug นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในโหมด debug ก็อยู่ใน ให้มันอยู่ใน debug อื่นๆ เราอาจเนี่ยเป็น runtime เลยก็ได้นะครับ ปั๊บ เสร็จแล้ว compile ไปทีนึง Ctrl เอฟ เก้า นะครับ มันจะบอกว่าในฟอร์มที่อยู่ในแพ็กเกจหนึ่ง BPL เนี่ย จะ use BPL ตัวอื่น หรือ unit อื่นจาก BPL ไหนบ้าง มันก็จะ add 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 มาให้ ก็กดปุ่มโอเคอย่างเดียวครับ เราก็ไปดูตรงนี้เห็นไหมครับ หลังจากที่ output เห็นมานะครับ มันจะมาออกมาแล้วเป็นแพ็กเกจหนึ่ง BPL กลับมาที่โปรเจกต์หลักนะครับ มาดู Project Option แล้วก็มาดูตรงแพ็กเกจ Runtime Package นะครับ Link with Runtime Package เป็น True ไปเลย ส่วนไอ้ Runtime Package เนี่ย ต้องให้สร้างอะไรมั่ง ด้านล่างเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไม่เอา ไม่สนใจนะครับ ถ้าสนเดี๋ยวเราไปก๊อปไฟล์ BPL นั้นมาเอง มาใช้งานเองนะครับ เราจะใช้ของเราตัวเดียวพอ แพ็กเกจหนึ่ง dot ไม่ต้อง dot BPL เดี๋ยวมันสร้างนามสกุลให้เอง อ่าโอเค compile ไปทีนึงเปียงลองลอง run ดู เรียบร้อย run ดูนะทดสอบกดเรียกฟอร์มดู มาดูขนาดเป้งเป็นไงสองเมกสองเมกลดลงไหมครับ ลดลงแน่นอนขนาดลดลง สิ่งที่ได้มาเห็นเห็น สิ่งที่ได้มาอีกอันหนึ่งก็คือโปรเจกต์หลักนะครับ ดูใน source code ก็อยู่แต่ unit หนึ่งแต่ใน BPL เนี่ยเราจะสร้างฟอร์มไปกี่ฟอร์มกี่ฟอร์มก็ตาม ก็ไม่เกี่ยวกับโปรแกรมหลักนะครับนะครับ นั่นคือข้อดี เพียงแต่ว่าเราจะเรียกมันยังไงจากแพ็กเกจอันนี้คือเรียกแบบดื้อๆเพราะว่าเรารู้นะครับ เรารู้ว่ามีกี่ฟอร์ม แต่ถ้าอนาคตเราสร้างฟอร์มสี่ฟอร์มห้าเข้าไป อ่า เราจะเรียกยังไงนะครับ ถ้าเรารู้เราก็เรียกแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราทำเป็นฐานข้อมูลเพิ่มชื่อฟอร์มลงไป ชื่อคลาสลงไป มันก็ง่ายอันนั้นคือไว้เดี๋ยวตอนสอง ส่วนเรื่องของการบีบอัด ลอง test บีบอัดโปรแกรม บีบอัด BPL ดู อ๋อ เปิดโปรแกรมค้างอยู่ ตัวย่อขนาดนี้ผมใช้ ยู พี เอ็กซ์ นะ ย่อแล้วเหลือเท่าไหร่ ลองดู มาดูผลลัพธ์ ห้าร้อย K โอเค จบ